ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนั้นที่ลุงกับป้ามาค้างที่บ้านประมาณสองคืนนะคะ ทุกคนค่ะ ยามเช้าลุงเบลก็มาตัดแต่งต้นไม้ให้ตั้งแต่ เช้าเลยทุกคนค่ะ มัน มันอีหลี <laughs> ล้มต้นมะนาวบอกว่า แกบอกว่าต้นมะนาวน่ะมันโผล่ไปที่บ้านเพื่อนบ้านน่ะเยอะเกินไป แกก็เลยตัดลงมาตัดไปตัดมาจำมิดลิดเลยทุกคน มะนาวต้นนี้บ่มีแล้วเพิ่นว่าโอ้ยมีแต่ว่าสองต้นกินบ่เบิดดอกพุ่นน่ะต้นนั้นก็กินมันเบิดเถอะเพิ่นว่า <laughs> มันก็ตัดออกเลยจ้าทุกคนค่ะ วันนี้เบลก็เลยมา จัดตกแต่งสวนข้างบ้านนะ เดี๋ยวเบลจะเอาต้นกระเจี๊ยบมาปลูกที่นี่ที่ว่าเบลเพาะอ่าต้นมันไว้แล้วตต้นเบี้ยมันนะนะทุกคนเพาะไว้แล้ว เดี๋ยวมันจะสูงแบบท่วมหัวเราเลยต้นกระเจี๊ยบเนี่ยเบลจะเอามาปลูกให้มันเป็นแถวเป็นแนว เอามาแซมกับอ่าต้นน้อยหน่าตรงนี้นะคะ ทุกคนเบลว่ามันก็อ่ามันไม่มันไม่โผล่ไปเพื่อนบ้าน มันจะตรงขึ้นฟ้าตรงอย่างเดียวอะทุกคนแต่มันสูง เป็นกระเจี๊ยบสีเขียวที่ว่าเราเอาไปอ่าทอดใส่ไข่ก็ได้ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็ดี แกงเห็ดก็เลิศ แล้วก็เอาไปจิ้มน้ำพริกนี่ยิ่งแบบว่า โอ้ย perfect แห้งอร่อย มันจะเป็นแบบ เบลไม่เคยกินนะแต่ก่อนอะแต่พอได้มากินกับส้มตำอย่างนี้นะป๊าดโอ้ยมันแซ่บอยู่ดีเบลก็เลยซื้อมาเพาะพันธุ์ไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอามาปลูกข้างบ้าน ส่วนตรงที่เบลเพาะพันธุ์ตรงที่ว่าหน้าบ้านเป็นแปลงผักที่เบลใช้อิฐบล็อกทำนะทุกคน ถ้าเบลเอาตรงนั้นออกเดี๋ยวเบลก็จะเอาผักอย่างอื่นมาแซม อย่างเช่นสลัดหรือว่าอะไรที่มันเป็นเบี้ยที่มันแบบว่าอ่าถี่กันเกินไปแล้วก็ย้ายออกมา แล้วก็เอามาแปะแปะแปะไว้ตรงนี้ ให้มันแบบว่าดูพื้นที่เต็มหน้าหนาวปลูกผักยังไงก็สวยงามทุกคนไม่เหมือนหน้าร้อน หน้าฝนก็ดูแลยากตัวทากมันก็เยอะอะไรเงี้ยหน้าร้อนก็ร้อนเกินแบบ ต้องหาร่มหาอะไรให้เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าหน้าหนาวบรรยากาศมันจะโอเค บรรยากาศดีฝนก็บ่ตกปานใดแดดก็ออกแบบร่ำไรอะไรเงี้ยบรรยากาศดีมาก เนี่ยเบลมานั่งทำงานอยู่ตรงเนี้ยอ่าแดดมันไม่ส่องเนาะเพราะว่าอยู่เราอยู่ข้างบ้านใช่ไหมชิลมากทุกคนชิลมาก วันนั้นนะวันที่ลุงเบลมาใช่ไหมทุกคนเบลพูดเบลก็ทำกับข้าวกันอยู่หลังบ้านนะวันที่เบลทำนึ่งไก่นั่นแหละแล้วคราวนี้ก่อนที่เบลจะไปทำนึ่งไก่อะเบลไปซื้อพวกกับคงกับข้าวอะไรมาเรียบร้อยเนาะก็ตอนบ่ายสองเบลก็ไปรอรับลูกที่โรงเรียนแล้วก็กลับมารอที่บ้านพี่เตยมารับอดินกลับบ้านเนาะพออดินลงรถมาทุกคนเขาก็มาถึงปุ๊บเขาจะมีเรื่องเล่าให้เราฟังคือลูกเนี่ย เปิดใจคุยกับเบลมากๆเลยนะทุกคนเวลาเขาจะมีอะไรเนี่ยเขาก็จะแบบว่ามาเล่าให้ฟังจะดีใจหรือเสียใจลูกก็จะมาเล่าให้เราฟัง วันนั้นก็นั่งกันอยู่อ่ะแบบพี่พี่เตยกับป้าอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วคราวนี้อเดินอดินก็เดินมาแบบหน้าหน้างอคอหักอะไรเงี้ยทุกคนแบบเขาก็พูดเนาะทุกคนแบบ โอ้ยหนูไปโรงเรียนนะคุณครูก็ให้หนูไปนั่งด้วยแล้วหนูก็ไม่มีเพื่อนเล่นเลยอดินก็เลยพูดอย่างเงี้ย เบลกับพี่เตยก็เลยมองหน้ากันป้าเบลก็เลยพูดขึ้นว่าอ่าหนูเวลาที่จะไปเล่นกับเพื่อนน่ะอดินเขาไม่ค่อยกล้าเดินเข้าไปอ่ะเนาะทุกคนไม่กล้ามีแต่นั่งมองเฉยๆเบลก็บอกลูกอยู่นะเวลาที่จะเล่นกับใครก็คือเราก็เดินเข้าไปเลยแบบขอเล่นด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเบลก็พยายามบอกลูกนะแต่ว่าเขาก็จะไม่ค่อยเข้าไปหลานเบลหลานชายคนเล็กน่ะเขาจะแบบเวลาอยากเล่นกับใครเนี่ยเขาก็จะเดินเข้าไปเล่นด้วยได้ไหมเอ๊ะทำอะไรอยู่ทำอะไรกันอะอะไรอย่างงี้คือเขาจะมีแบบสัมสัมพันธ์ที่ดีแต่น้องอดินน่ะไม่ค่อยไม่รู้ทำไมนะทุกคนเขาไม่ค่อยแบบว่าอ่าเดินเดินไปคุยกับคนอื่นเลยเบลก็เลยบอกลูกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่มีเพื่อนเล่นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเราก็กลับมาบ้านก็มีแม่มีป้าเตยมียายมีอนนามีพี่ๆทั้งสามคนมีลุงหนุ่ยด้วยแล้วก็คือเราเราก็เล่นแค่นี้ก็ได้ถ้าไม่ไม่มีเพื่อนเล่นเราก็เล่นคนเดียวไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยทีเนี้ยเบลก็เลยกลับมาบ้านเบลก็เลยเดินมาถามพอลงรถอะเบลก็บอกพี่อดินเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเนี่ยเบลก็เลยเดินไปถามอดินว่าทำไมแบบว่าทำไมเพื่อนไม่อยากเล่นกับหนูหนูไปขี้โม้ใส่เขาหรือเปล่าหนูเขียนหนังสือหนูคุยเก่งหรือเปล่าแบบเพื่อนเขาเรียนอยู่ตัวเองก็มีแต่คุยอะไรเงี้ยน้องอดินบอกว่าหนูก็ไม่ได้คุยเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างงี้แต่หนูก็ไม่ได้ขี้โม้ด้วยเขาก็พูดอย่างเงี้ยทุกคนแต่พี่อดินอ่ะจะเป็นแบบว่าคุยชอบคุยอะไรเงี้ยชอบคุยเวลาทำการบ้านแล้วก็จะคุยให้เบลฟังคุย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 เรื่องนั้นเรื่องนี้น้องก็จะเอามาคุยให้เบลฟังแบบ เยอะมากเลยนะทุกคนเวลาที่แบบทำการบ้านจนเบลได้แบบพูดว่าเออทำทำก่อนทำให้มันเสร็จเดี๋ยวค่อยคุยอย่างเงี้ยเบลคิดว่าถ้าอยู่โรงเรียนน่ะลูกก็คงจะแบบนั้นเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่คิดแบบน้องก็คงจะแบบว่าพูดคำศัพท์มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเป๊ะมากอะไรเงี้ยแบบพูดเอาคำข้างหลังมาไว้ข้างหน้าเอาคำข้างหน้าไปไว้ข้างหลังอะไรเงี้ยอดินจะชอบพูดอย่างนี้มันยังแบบว่ายังไม่เก่งสักเท่าไหร่พูดก็พูดได้ฟังได้แต่ว่ายังไม่ได้เก่งขนาดนั้นเบลก็เลยเดินเข้าไปกอดพี่อดินบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะลูกถ้าไม่มีใครเล่นด้วยก็ไม่เป็นไรเบลก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังว่าเออตอนแม่เป็นเด็กแม่ก็ไม่มีแม่ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้พี่อดินก็เลยถามเบลขึ้นมาว่าแล้วหม่าม้าทำยังไงอ่ะหม่าม้าเล่นคนเดียวเหรอก็ใช่หม่าม้าก็เล่นคนเดียวหม่าม้าก็ไม่แบบว่า อ่าไม่ได้สนใจไปเรียนโรงเรียนกลับมามาม่าก็กลับมาเล่นกับป้าเตยเบลเบลก็เลยเล่าให้ลูกฟังอย่างนี้ลูกเขาก็นั่งฟังแล้วก็แบบเออฟังเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนพอมาทำกับข้าวเบลก็เลยไปเล่าให้พี่เตยฟังว่าเบลอะไปบอกลูกว่าเบลอะกลับมาบ้านเบลก็เลยกอดอดินแบบปลอบใจให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เล่าให้พี่เตยฟังแล้วเบลก็เล่าอยู่คำนึงว่าอ่าเบลบอกอดินว่าเบลอะไม่ค่อยมีเพื่อนเหมือนกันอยู่ที่โรงเรียนอะเบลก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเบลอะไม่ค่อยมีเพื่อนเลยเบลก็ได้เล่นคนเดียวเหมือนกันกลับมาบ้านเบลก็มาเล่นกับป้าเตยพี่เตยหัวเราะทุกคนโอ้ยตัวแม่นี่แหละตัวดีเลยตัวเบลเนี่ยตัวดีเลย เพื่อนเยอะมากทุกคนไปที่ไหนมีแต่เพื่อนคนอื่นเนี่ยเขาจะรอแบบว่ารอไปโรงเรียนพร้อมพี่นะนู่นเบลไปตั้งแต่หกโมงค่ะเพื่อที่จะไปเล่นโดยเฉพาะไปเจอเพื่อนเนี่ยโอ้ยเบลเข้าได้กับทุกคนทุกคนเบลเป็นคนที่พูดเยอะพูดมากพูดจนเพื่อนรำคาญอ่ะบางทีเพื่อนไม่อยากเล่นด้วยเพราะว่ารำคาญเบลว่าอดินก็คงจะเหมือนกันกับเบลนี่แหละมันเป็นมาตั้งแต่กรรมพันธุ์นู่นแหละไม่ใช่เฉพาะแบบว่าอ่าน้องอดินเป็นอย่างเดียวมันต้องทำใจนะลูกค่ะมันไม่เป็นไรต้องกระเล่นผู้เดียวสักพักเดี๋ยวเพื่อนก็จะมาเล่นกับเราเขาก็สิเบื่อทั้งพูดแล้วเขาก็เลยแลนมาเล่นน้ำมันคือเก่าเชื่อแม่แต่ลูกแม่ผ่านมาแล้ว <laughs> พี่เตยบอกอะมีช่วงนี้อะเบลดีแล้วนะที่แบบว่าเออมาเล่นกับพี่เตยแบบจริงจังอะไรเงี้ยแต่ก่อนโอ้ยเพื่อนเต็มบ้านใต้ต้นมะขามแต่ก่อนบ้านป้าเบลมีต้นมะขามสองต้นนะทุกคนเบลก็นั่งแบบหน้าหนาวเนี่ยมันจะหน้าหนาวเนี่ยมันจะช่วงปีใหม่เนี่ยเพื่อนก็จะเยอะหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตอนนั้นน่ะยังเรียนอยู่ก็จะมีเพื่อนแบบโอ้ยไปขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาแรงมานั่งมานั่งคุยกันอยู่ที่หน้าบ้านพี่เตยนะโอ้ยจนว่ามืดจนว่าค่ำบ่มีผู้ใดกลับบ้านอันผู้ผู้ฟังก็ฟังเอาคักเอาแน่คนคุยก็คุย <laughs> เบลนี่แหละตัวดีเลยตัวหัวโจกเลยแหละเออเบลเพื่อนเยอะมากทุกคน แต่ว่าทุกวันนี้ก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินเนาะทุกคนก็มีหน้าที่มีครอบครัวอะไรอย่างงี้เหมือนที่เบลเล่าให้ฟังอะตัวเราเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลลูกสร้างชีวิตครอบครัวให้มันมั่นคงให้ดูแลตัวเองบั้นปลายชีวิตอะไรเงี้ยมันก็เป็นวัฏจักรของชีวิตคนเราอะเนาะวันนี้เบลก็ทำงานสวนข้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้เก็บนะทุกคนเพราะว่าโอ้ตีกันกับต้นมะนาวทุกคนขายิ่งเบลเหมือนเบลตีกันกับอ่าไข่หวานเลยอะมือเบลนี่แบบว่าขนาดเบลใส่ถุงมือนะ ต้นมะนาวมันมีหนามใช่ไหมแล้วมันแบบ ลุงเบลก็ตัดให้มันเป็นท่อนเล็กๆแล้วแกก็คงจะคิดว่ามันจะเก็บง่ายนั่นแหละทุกคนแต่มันเก็บยากมากมันหล่นกลางทางมันวิ่งออกจากรถเข็นสีส้มเบลโอ้กว่าจะเก็บเสร็จเบลแทบร้องไห้ทุกคนเถิงศูนย์เถิงเมื่อย เบลก็เลยแบบรีบทำให้มันเสร็จ ส่วนพวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยเบลจะมาเก็บวันหลังเนาะมันก็มืดแล้วเนาะทุกคน พอมันมืดใช่ไหมเบลก็เลยไปอ่าล้างผ้าที่ว่าเบลซักไว้เบลแช่น้ำยาไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเบลก็จะตากผ้าเบลก็ไปล้างจานอะไรเรียบร้อยแล้วก็ทำกับข้าวให้ลูกวันนี้เบลผัดอ่าปลาทูน่าให้เด็กๆกินกับข้าวสวยนะคะเบลหุงข้าวไว้ พอเด็กๆเขากินข้าวเสร็จเรียบร้อยเนาะก็ไปอาบน้ำอาบท่าอะไรกันให้เรียบร้อย ส่วนเบลก็มาเปิดกล่องพัสดุก็ต้องขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี มากๆด้วยนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้อดินกับนาทั้งสมุดหนังสือนิทานของเล่น แล้วก็จะมีพวกต่อต่อรถอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเบลก็ต้องขอบคุณแทนเด็กๆมากๆเลยนะคะ เด็กๆเขาก็ดีใจมากๆ มีทั้งตุ๊กตุงตุ๊กตาเนาะเยอะแยะมากมายนิทงนิทานเดี๋ยวก่อนนอนเบลก็คงจะได้อ่านให้อดินกับอนาฟังนะทุกคน น้องอนาก็ชอบเล่นขายของเนาะทุกคนเล่นขายพิซซ่าขายซูชิอะไรเงี้ยเขาจับจับอันที่มันเป็นซูชิน่ะไปทุกคนเขาถูกใจเขามากซูชิส่วนพี่อดินน่ะชอบเลโก้มากๆตั้งแต่เป็นเด็กแล้วไอ้ตัวต่อที่เบลซื้อแต่ก่อนน่ะมันจะมีอันใหญ่อันเล็กนะเบลซื้อให้ลูกอะทุกคนเออไม่ได้เอามาด้วยเพราะว่าเอามาบ่ไหวค่ะย่านมันแบบว่ามันเป็นพฤติกรรมที่น่าสงสัยเฮาก็เลยบ่เอาหยังมาเฮาก็เลยมาแต่ตัวแล้วก็หัวใจแล้วก็ร่างกายอันสมบูรณ์แบบของเฮากลับมา แล้วก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮามาซื้อเอาใหม่ <laughs> นี่แหละเขาแบบว่าอืมบ่เป็นหยังบ่ตายก็หาเอาใหม่นะจ๊ะเราก็เลยแบบไม่ได้เอามาด้วยแต่อันนั้นน่ะอดินเล่นบ่อยที่สุดเลยทุกคนมันจะเป็นอ่าตัวต่ออันใหญ่ๆเลยไปซื้อมาจากมันจะเป็นวันนั้นไปอะไรกันวะมันจะเป็นร้านมันจะเป็นที่สถานที่ห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดใน ประเทศเขานั่นแหละอะใหญ่มากแล้วมันจะมีโซนของเล่นวันนั้นอ่ะอดินประมาณหกเจ็ดเดือนมันกำลังเดินตุ๊ตะตุ๊ตะเลยทุกคน แล้วเบลไปเห็นเลโก้มันจะเป็นแบบตัวต่ออันนี้เขาต่อไว้ใหญ่มากอดินนี่วิ่งไปกอดเลยทุกคนเบลก็เลยซื้อมามันเกือบสองร้อยกว่าบาทได้ทุกคนได้ประมาณสิบตัวอดินก็ต่อขึ้นต่อลงต่อขึ้นต่อลงนะพอกลับมาที่เมืองไทยเบลก็ซื้อให้ประมาณสี่สิบอันเล่นไปเล่นมาหายด้วยอะไรด้วยเนาะทุกคน
ซูชิค่ะซูชิค่ะซูชิค่ะ มีอะไรคะพี่ซูชิค่ะ ไม่เอาอะไรครับ
ไม่เอาซูชิค่ะ
หนูหนูจะสร้างเลโก้นี้เฉย
ค่ะ
ไม่เอาแล้วอันไหนซูชิอันนี้มันแข็ง
อันไหนมันเผ็ด
อันนี้อะไรอันนี้มันแข็งอ้าวสีขาวหมดเลยเหรอ
มันเป็นวาซาบิเหรอคะ เป็นวาซาบิใช่ไหมคะ
นี่ไงสีขาว วาซาบิอันนามีไหม เอาอันนี้ของอันนาต็อกกี้ต็อกกี้ของอันนา นั่งอยู่นี่แหละโอ้ยสับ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 
เด็กๆก็ enjoy กับการเล่นไปนะคะ ทุกคนค่ะเบลก็ทำงานเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มเนาะเดี๋ยวประมาณสองทุ่มกับสามทุ่มก็คงจะได้พาเด็กๆไปนอนแล้วแหละทุกคนเบลซักผ้าวันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะอันหน้าเขาบอเปลี่ยน costume เขาหลายเขาไปโรงเรียนด้วยก็เลยไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเยอะเพราะทุกทีเนี่ยอุ้ยเช้าอีกชุดหนึ่งเที่ยงอีกชุดหนึ่งอ่าแลงมาอีกชุดหนึ่งค่ะทุกคนค่ะเบลก็ซักกันสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะคราวนี้ทีเนี้ยเบลก็เลยอ่าซักรอบประมาณสามรอบมั้งแล้วก็แช่น้ำยาไว้เนาะทุกคนก็ไปไดหญ้าไดอะไรก็ตอนเย็นก็มาตากนะคะมันตากตอนกลางคืนก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคนเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยลมพัดเย็นสบายดีมากเลยเนาะเบลก็ไปตากข้างนอกเพราะว่าตรงนั้นมันก็มีหลังคาแล้วก็มันก็หลบอ่าพวกหมอกพวกอะไรด้วยเนาะส่วนอันอื่นก็เอาไว้ใส่อ่าเนี่ยแล้วก็เอามาวางไว้หน้าบ้านเรานี่แหละทุกคนพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ตากลมอีกสักรอบหนึ่งมันก็ไม่เหม็นอับนะเบลก็ทำแบบนี้อยู่บ่อยครั้งก็บ่เป็นอย่างบ่ได้มีปัญหาอหย่างนะคะทุกคนค่ะตากผ้าเสร็จเรียบร้อยเบลก็จะมาเก็บขยะที่อยู่ในถังขยะจัดตามมุมต่างๆนะคะทุกคนค่ะเอาใส่ถุงดำไว้แล้วก็เก็บกวาดพื้นให้มันสะอาดสะอ้านเนาะส่วนจานเจินอะไรเงี้ยเบลเก็บห้องครัวไว้เรียบร้อยหมดแล้วเหลือแต่หน้าบ้านแล้วก็กวาดตรงนี้แหละทุกคนพอเก็บขยะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปปิดไฟล็อกประตูหน้าบ้านเก็บรถเก็บอะไรให้มันเรียบร้อยนะคะทุกคนแล้วเราก็ไปอาบน้ำกันเนาะคือเก็บแบบเนี้ยมันจะดีกว่าที่เราจะมาเก็บตอนเช้าคือทิ้งไว้ใช่ไหมแล้วก็มาเก็บตอนเช้าตอนเช้าเบลไม่ไหวเบลจะเหนื่อยมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าอ่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์ใช่ไหมเราก็ต้องตื่นมาทำนู่นทำนี่ให้ลูกแล้วแบบต้องไปส่งน้องอนาแล้วไม่มีเวลามาทำแน่นอนเวลาตอนกลางคืนเวลาที่อยู่บ้านนะทุกคนเบลก็จะเปิดไฟเยอะมากตรงกระท่อมแล้วก็ตรงข้างในบ้านแล้วก็ในครัวอะไรเงี้ยเบลก็จะเปิดทั้งหมดเลยอ่าเปิดไปเบิดเลยค่ะเพราะว่าเฮาย่านเนาะค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เบลก็กลัวแต่ว่าพอเวลาที่เบลจะไปเข้านอนเบลก็จะมาเดินปิดตามมุมต่างๆปิดเบิดสมองสุบอนล็อกหน้าบ้านอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะมาเก็บพื้นที่ทุกอย่างให้มันสะอาดสะอ้านนะเห็นแล้วมันแบบสะอาดสะอ้านตานะคะทุกคนค่ะเก็บทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเบลก็ไปอาอาอาบน้ำชำระร่างกายวันนี้คันหัวมากๆก็เลยสระผมพร้อมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะเป่าผมเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะช่วงตอนกลางคืนเบลก็จะมีการบำรุงหน้าบำรุงอะไรบำรุงโตอะไรใดๆทั้งจางมันจะอะไรก็แล้วแต่สวยไว้ก่อนนะคะทุกคนค่ะสิมีคู่สมรสหรือบ่มีเฮากะต้องสวยไว้ก่อนเพื่ออรรถรสในการขับรถแล้วให้เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งหน่อย baby อันนี้พูดเล่นเฉยๆนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อที่จะให้เราดูแบบ เออ มองในกระจกแล้วดูแต่ก็ก็ยังเป๊ะอยู่นะ อะไรแบบนี้ <laughs> ก่อนที่เราจะไปเข้านอนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็มาทวนความจำให้พี่อดินสักหน่อย อันนี้เบลสอนพี่อดินไปตั้งแต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ตื่นเช้ามาก็ทำการบ้านอย่างละอ่าหน้าที่คุณครูบอก แล้วก็ให้ท่องสูตรคูณแล้วก็สระด้วย สงสัยคุณครูจะสอบเก็บคะแนนเนาะเห็นบอกมาในไลน์กลุ่มว่าให้พาเด็กๆฝึกอ่านทั้งแบบเช้าเย็นไปเลย เด็กๆจะได้จำได้เวลาที่มาอ่าไปสอบเก็บคะแนนเงี้ยอดินเขาก็จะนั่งท่องทุกคนเบลเลยบอกให้ลูกว่าหลับตาท่องได้ไหมอดินบอกเบลว่าหนูหลับตาท่องไม่ได้หนูมองไม่เห็น <laughs> ทุกคนลูกก็ตอบตรงเกินเนาะเบลก็อยากจะแบบว่าให้ลูกแบบว่าเออคิดตามได้ไหมสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่เป็นแปดอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวแม่แม่ก็ท่องได้แต่แม่สองนะนะโมพุทธายาเป้าอยู่ปูดปูดเวลาครูให้จับฉลากว่า เออเราจะได้จับได้แม่ไหนได้แม่หานะแม่ได้แม่สองนะแม่ได้แม่สิบนะแม่มันจะง่าย <laughs> ได้แม่อื่นเนี่ยมันยากเนาะยิ่งแม่เจ็ดแม่แปดแม่เก้านี่อู้ยากเนาะทุกคนแม่หกแม่สี่เบลก็ไม่ค่อยได้เบลได้แม่สองแม่สิบแล้วก็แม่อะไรห้าห้าหนึ่งไปนะห้าสองเอออันนี้ก็ไม่ได้แล้วนะทุกคน <laughs> ให้แม่สิบกับแม่สองนะแม่เบลก็นึกอยู่ในใจเนาะตอนที่ว่าคุณครูให้สอบภาษาคณิตอะคณิตนี่เบลได้แบบเกรดหนึ่งดีที่สุดในเกรดสองแต่พี่อดินเขาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่กับเลขกับอะไรเนาะการท่องจำความจำนี่ก็บ่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไปส่วนตัวเบลเบลก็ ลืมไปแม่นเบิดเรื่องแล้ว <laughs> ลืม เวลาที่จะไปซื้อของแบบนึกได้ก็จดไปก็แล้วแต่นะทุกคนจดไปก็ลืมอยู่ดีจักว่าเป็นอีหยังความจำสั้นแต่ว่ารักกับบ่ยืนยาวคือเก่ามันเป็นสิแหละชีวิตนะอุ้ยวันละเหลือใจได้ว่า <laughs> ช่วยพี่อดินท่องสูตรคูณนะทุกคนเบลก็เป็นกับอนาเป็นแดนเซอร์เต้นสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามเป็นหกเบลก็ตบมือด้วยนะ <laughs> ก็พาอดินท่องเพื่อเพิ่มความจำนะก่อนนอนจำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าพี่อดินเขาก็คงจะทำได้แหละทุกคนเนาะเด็กๆเขาก็จะปรับตัวกันไป ท่องจำการบ้านไปประมาณอย่างละสองรอบเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะเบลก็เลยบอกให้อดินเก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องไปโรงเรียนเนาะเบลก็เลยมานั่งเป่าผมทาครีมอะไรเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งเป่าผมทุกคนน้องอนาชอบตุ๊กตาที่พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้เป็นน้องหมาเป็นด็อกกี้อู้ทุกคนมักแห้งอุ้มอุ้มน้องเอาไปนอนด้วยนะเมื่อคืนนี้จากที่ว่าตอนแรกชอบไก่นะไก่จักเสียไปใส่แล้วไก่บ่เห็นแล้วค่ะทุกคนค่ะเอาไก่ไปซ่อนที่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้เปลี่ยนเป็นด็อกกี้แล้วแม่งไก่ตกกระป๋องแล้วว่าบัดนี้คักบ่ <laughs> สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะใครสนใจสั่งสินค้าอ่าเป็นมะขามกวนกับปลาร้าบองพร้อมส่งก็ทักเข้ามาหาเบลที่ไลน์ได้เลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ